ค่ะทุกคนเจ้าเครื่องนี้นะคะ ชื่อว่าเครื่อง Finger Pulse Oximeter ค่ะ หรือเครื่องวัดอ๊อกซิเจนด้วยปลายนิ้วมือนะคะเนาะก็จะมีคนสอบถามเข้ามามาก ๆ เลยว่าเจ้าเครื่องนี้มีหลักการทำงานอย่างไรวัดค่าได้จริงไหม มีวิธีการอ่านการแปลผลยังไงนะ ก็วันนี้จินนะคะได้ข้อมูลมาจากบริษัท Adler Medical Supply ก็จะมาอธิบายหลักการทำงานอย่างคร่าวๆ แล้วก็อธิบายวิธีการอ่านค่าและแปลผลนะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยใช้คุณสมบัติของ Light Absorption หรือการดูดกลืนของแสงก็คือสิ่งของที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะดูดกลืนแสงได้ต่างกันนะคะ โดยเครื่องนี้จะสามารถคำนวณได้จากค่าออกค่าของฮีโมโกลบินที่จับกับอ๊อกซิเจนนะคะ เทียบเป็นร้อยละกับฮีโมโกลบินจับอ๊อกซิเจนรวมกับไม่จับอ๊อกซิเจนในหลอดเลือดแดงค่ะเนาะโดยถ้าเกิดเราเปิดเครื่องนะคะ เราจะอ่านค่าคำว่า เอส พี โอ ทู หรือ Oxygen Saturation เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของ พี อาร์ หรือ Pulse Rate ที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่อันนี้ค่ะเนาะก็คือค่าปกติต้องอยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะคะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการวัดกันค่ะ ทำการเปิดเครื่องนะคะก่อนนะคะ แล้วก็สอดนิ้วค่ะเข้าไปที่ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวรอเครื่องวัดผลออกมาสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกันค่ะอืมค่า เอส พี โอ ทู ก็คือค่า Oxygen Saturation นะคะตอนนี้ได้ เก้าสิบเก้า ค่ะ ก็คือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า ถือว่าปกติค่ะ ส่วนค่า pulse rate นะคะ จะต้องอยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง ของจินได้ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสาม ค่ะ ก็จะมีเกินมาอยู่นิดหน่อยนะคะเนาะ เพราะว่าจินมีภาวะของไทรอยด์ด้วย แต่โดยคนปกติเนี่ยก็จะไม่เกิน หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็ในเครื่องนี้นะคะเนาะ ก็แล้วแต่เล็บที่เขาให้มาในแต่ละบริษัทนะคะ ว่ามีค่าความคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ก็ลองอ่านเอกสารที่แต่ละคนซื้อไปกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ